แบงค์20เรืออนันตนาคราชใบเดียวคุณรู้ไหมครับว่ามีราคาประเมินในหนังสือคู่มือสูงถึง 30,000 บาทเลยครับบอกเลยนะใบเดียวนะครับ 30,000 บาทไม่ใช่เลขสวยด้วยนะครับเป็นยังไงนั้นบอกเลยว่าวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านครับผมปุรพัฒน์เสราเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตข้อมูลนะครับให้ FC ของร้านปาหนันนะครับได้ศึกษากันเกี่ยวกับเรื่องราวของแบงค์20เรืออนันตนาคราชนะฮะเรืออนันตนาคราชนะฮะ ซึ่งเป็นแบงค์20รุ่นเก่าในสมัยรัชกาลที่9คุณรู้ไหมครับว่า สวยๆเนี่ยเล่นกันสูงถึงนะ 30,000 บาทตามหนังสือคู่มือนะต่ำๆเนี่ยนะอยู่ราวๆประมาณ 6,000 บาทนะเป็นยังไงนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้กันเนาะนะผมก็จะค่อยให้ทุกท่านได้ศึกษาข้อมูลไปสำหรับท่านที่มีตามที่ผมประกาศรับซื้อนะก็สามารถติดต่อหาผมได้นะส่งภาพมาประเมินได้นะประเมินราคานะครับได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนันนะครับ Line @ปาหนัน88นะครับร้านของเรานะครับจะเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับไม่มีทำใบรับรองใบรับประกันใดๆทั้งสิ้นระวังมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นร้านปาหนันนะครับเดี๋ยวนี้มีเพจปลอมของเราเยอะเลยครับเอาหน้าผมไปใส่นี่เต็มเลยนะวันนี้นะผมจะอ้างหนังสือเล่มนี้นะครับซึ่งเป็นหนังสือคู่มือธนบัตรไทยนะฮะซึ่งนะเป็น ข้อมูลเกี่ยวกับนะครับแบงค์นะของนะประเทศไทยนะครับตั้งแต่ยุคสมัยโบราณมาเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่มีการผลิตออกมานะประมาณนี้แล้วก็ราคาอะไรยังไงมีอะไรพิเศษเดี๋ยวจะบอกอยู่ในนี้นะครับซึ่งแบงค์รุ่นนี้
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
แบงค์รุ่นนี้นะครับแบงค์รุ่นนี้นะครับนะก็ทำออกมานะบอกเลยว่าหลายลายเซ็นครับแต่ว่ามีอยู่ ลายเซ็นนะมีอันนึงเนี่ยที่ผมสนใจนะครับนะวันนี้จะเป็นเรื่องของลายเซ็นแล้วก็หมวดมีอันนึงที่ผมสนใจนะครับซึ่งราคาคู่มือประเมินไว้นะครับอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาทเลยนะจ๊ะ30,000 บาทเลยนะมาเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราค่อยๆจะให้ข้อมูลศึกษากันเนาะเดี๋ยวผมจะนะขออนุญาตนะเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องนะเขียนให้ทุกท่านนะได้เห็นชัดๆนะครับว่ารูปแบบไหนนะครับที่มีราคารับซื้อนะครับนะมันจะได้เห็นชัดๆไปหน่อยเนาะสำหรับแบงค์20เรืออนันตนาคราชนี้นะครับเป็นแบงค์20นะที่ทำออกมานะแต่หลายคนจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเป็นแบงค์เรือหงส์นี่ไม่ใช่แบงค์เรือหงส์นะไม่ใช่แบงค์เรือหงส์นี่เป็นแบงค์เรืออนันตนาคราชครับทำออกมาเป็นแบบที่11นะเขาเรียกว่าเป็นรุ่น11ของไทยนะครับประกาศใช้เมื่อวันที่3มิถุนายนพ.ศ.
2514 ครับจะว่าไปแล้วแล้วก็ปาเข้าไปประมาณ53 ปีแล้วนะครับแล้วก็แบงค์นี้นะครับผลิตขึ้นนะจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับโรงพิมพ์ธนบัตรนะของธนาคารเรานะครับแล้วแบงค์นะรุ่นนี้นะแบงค์รุ่นนี้นะเรียกได้ว่าเป็นแบงค์ที่มีความสวยงามของไทยเลยนะครับเป็นแบงค์รุ่นแรกๆนะที่ประเทศไทยเนี่ยมีการนะทำการผลิตออกมาด้วยตัวเองเพราะก่อนหน้านั้นนะโทมัสเนี่ยเราให้ต่างประเทศนะครับผลิตมานะครับ นะ สำหรับนะครับจุดที่นะทำให้แบงค์เนี่ยมีราคาสูงก็คือเป็นเรื่องของเลขหมวดนะหลายคนสงสัยว่าเลขหมวดมีตัวไหนคือเลขหมวดจะอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมฮะ เลขหมวดนะเลขหมวดนะแล้วบวกกับลายเซ็นด้วย บวกกับลายเซ็นด้วยนะครับที่ทำให้มีราคาพุ่งไปถึง 30,000 นะพุ่งไปถึง 30,000 นะสำหรับเลขหมวดนะเลขหมวดด้านหน้าเนี่ยนะครับนะข้อมูลไว้นะเลขหมวดด้านหน้าเนี่ยคุณดูตัวนี้เลยครับหมวดด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเลข 52N จะเป็นเลข 52N นะแบบนี้ครับ 52N นะ เลขหมวดด้านหน้าคุณดูเลยแบงค์20สภาพไหนก็ตามนะผ่านการใช้ไม่ผ่านการใช้ดูเลข 52N นะครับ 52N แล้วมีเลขหน้ามาเกี่ยวข้องด้วยเราสอนไว้เลยเลขหน้าจะนะเป็นประมาณนะเลข8ถึงเลข9เลข8ถึงเลข9คือจะเป็นแบบนี้นะเลขนำหน้าเนี่ยเลขนำหน้าเนี่ย เลขนำหน้าเนี่ย ถ้าทั่วไปอันนี้เป็นเลข2เห็นไหมตัวอย่างเนี่ยจะเป็นเลข2แต่5นะ50 57โอ้ขออภัยครับเมื่อกี้เป็น 52N นะ5 57ตายตาไหลตาลายตาไหลนะนะ5 5 57 57เนี่ย 57N นะ 57N 57N นะครับแล้วก็เป็นนะ8เลข8นำหน้าถึงเลข9นะครับถ้าเป็นภาษาไทยนะครับเขาก็จะใช้ ตัวผอพึ่ง ก็จะกลายเป็นข้างบนเนี่ยจะเป็น 57N นะครับข้างล่างจะเป็น57 57ผอพึ่งแบบนี้ ผอพึ่งแบบนี้ เนี่ย สังเกตง่ายๆนะแบงค์อ่ะข้างบนเนี่ยจะเป็นเลขของ ภาษาอังกฤษ เนี่ยอย่างยกตัวอย่างตัวนี้ 50R เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเห็นไหมข้างล่างจะเป็นภาษาไทยเห็นไหมแบบนี้ นี่ ทีนี้นะฮะ ถ้าเป็นเลขหมวดอย่างนี้นะครับเลขหมวดอย่างนี้ครับนะ ส่วนใหญ่นะครับนะถ้าตัวที่มีราคาเนี่ยก็คือ จะเป็นลายเซ็นของสมหมายคุณตระกูลกับคุณวิสุทธิ์จริงๆนะฮะใครมีแบบนี้นะดูเอาง่ายๆเลยนะ 57N ก่อนเลยดู 57N ก่อน 57N ก่อน แล้วก็นะดูเลข8หรือเลข8เลข9เนี่ยเลข8เลข9อ่ะที่เป็นหมายเลขนำหน้าเนี่ยดูเลข8เลข9ก่อน นี่จะมีตัวมีราคานะคู่มือบันทึกไว้แล้วก็ลายเซ็นก็จะเป็นอย่างลายเซ็นสมหมายกับลายเซ็นพิสุทธิ์นะก็ท่านหลายคนอาจจะมองไม่ออกว่าเป็นอะไรไงนะผมก็เลยอยากให้ทุกท่านนะศึกษาเริ่มต้นอย่างง่ายๆเลยเพราะว่าอย่างลายเซ็นเป็นยังไงเนี่ยนะหลายท่านไม่เคยได้ศึกษานะอาจจะไม่รู้นะแต่ที่ง่ายๆเนี่ยผมหาวิธีที่ทุกท่านจะดูง่ายที่สุดแล้วว่าเนี่ยแบบเนี้ยนะแบบไหนถึงทำให้แบงค์รุ่นนี้มีราคาครับสำหรับแบงค์รุ่นนี้นะครับนะเนี่ยคนในวงการเขาเล่นกันเรียกกันว่าเป็นหมวดค่อมแล้วก็ค่อมเนี่ยมันจะมีค่อมที่แบบว่าค่อมที่เป็นหาง่ายหายากนึกออกไหมมีค่อมหาง่ายหายากถามว่าค่อมหาง่ายค่อมแบบหาง่ายมีราคาไหมก็คือเป็นเลข 57N นั่นแหละแต่เป็นเลขศูนย์นำหน้าถึง7อ่ะก็คือเป็นค่อมหาง่ายราคาไม่แพงครับแล้วก็มีตัวที่เป็นค่อมหายากเนี่ยราคาแพงนะราคาแพงนะครับในคู่มือเนี่ยประเมินไว้สูงถึง 30,000 บาทแต่ราคาที่ประเมินไว้สูงนั้นนะครับเขาจะต้องมาดูเกี่ยวกับเรื่องของสภาพเศรษฐกิจอีกทีหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยนะฮะในช่วงนั้นแบบไหนที่ซื้อได้เพราะฉะนั้นนะครับเวลาใครเล่นแบงค์เล่นเหรียญอะไรคุณจะต้องพยายามดูจังหวะให้ออกใครมีแบงค์แบบนี้ครับนะส่งภาพประเมินราคาได้นะครับใครมีครับมีขาก็พูดคุยกันได้นะส่งประเมินราคากันได้นะครับร้านของเรานะครับก็จะเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้า 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์เนี่ยนะก็อันนี้ นี่ นะติดต่อตามช่องทางนี้เลย Facebook ปาหนัน Line แอดปาหนัน88นะครับร้านของเรายืนยันรับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนี่